สบายดีพี่น้องกับสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชม ช่องน้องคำพี่น้องเอ้ย นี่ก็บรรยากาศเช้าๆพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าๆน้องน้ำฝนเพิ่นกำลังลุกนึ่งข้าว ดังไฟนึ่งข้าว
เหมือนเขาเห็น เตรียมจะไปส่งสการพี่น้อง
อืม เตรียมตัวไปส่งสการมื้อนี้
สวัสดีพี่น้อง
มื้อนี้เตรียมตัวสิไปงานศพแต่เช้า
ไม่ได้ไปค้นพื้น
อืมไปขนพื้นขึ้นรถไปงานศพ
ไว้บ่เนาะ แจกวัคซีนมาวานนี่
อืมเมื่อวานเพิ่นก็ไปซักวัคซีนพี่น้องเอ้ย เพิ่นไปซักวัคซีนมาใหม่ๆ
เจ็บแขน ของ เอสตราเซเนกา
อืม ซักวัคซีนมา กินได้ไปซักวัคซีนมา ไข้บ่
ปวดหัว ไข่น้อยนึง ไข่บ่แห้งปานใด
มื้อนี้เพิ่นก็สิไปส่งสการพี่น้องเอ้ย
ไข่ก็บืนไป
อืมไข้ก็บืนไป สิได้เงินเนาะ
กินยากินยาแล้วก็ไป
หาเงินพี่น้องเอ้ย ไข้ก็บ่ได้เซา
น้องฝนถามอาการหมดเด้อเพิ่นไปซักวัคซีน ไข่แตก
ไข้แตกพุ่นว่ะ ซักวัคซีนมาไข้แตกเลย กินยาอั่น ยาพารา ยาแก้ปวดไว้ กินเทื่อละสักกินอุ๊ยกินเทื่อละ กินเทื่อละสองเม็ด
กิน
ยานี่กินเทื่อละสองเม็ดพู้นใด
กินข้าวแล้วก็กินอีก
อืม
คืนนี้กินแล้ว แต่ว่า
ซักวัคซีนหยังเกาะ
ของอันนั้นเอสตราเซเนกา
แอสตราเซเนกา
เอสตราเซเนกา
เขาว่าฉีดเข็มสามแล้วตายเขา
จ้า
<laughs> ฉีดเข็มสามแล้ว
ผม
ตาย เข็มผมร่นบ่
ตาลุ่น
ระวังตายเด้อ
ผมน้องคุณสิลุ่นอยู่บ่
<laughs> เมียตายบ่
จะ ไปดูอยู่ งานศพดูอยู่ ชินเลย
เมื่อคืนนี้ก็ไปงานศพ ไปงานศพอยู่บ้านโศก
โชว์
เขาเจ้าอัน เขาเจ้าอัน ทุกข์ยาก ครอบครัวเขาเจ้า ก็บ่ได้ว่าทุกข์ยากอีหลีหลอแบบ แบบว่า เรือนชานเขาเจ้าก็มีอยู่แต่ว่า เขาเจ้าบ่มีเงิน ไว้ในครอบครัว เขาเจ้าบ่มีเงิน นี้ เงิน เงินสิซื้อโลงศพก็บ่มี เขาเจ้าก็รอท่าเงิน รอท่าเงิน
ประกันภัย
ประกันภัย รอท่าแต่เงินประกันภัยเนาะเขาเจ้าบ่มีเงินรองทุงไว้นี่ บ่มีเงินซื้อโลง เราก็เลยคุยกัน กับทีมงานเมื่อคืน ว่าสิช่วยเหลือเพิ่น จั่งเว้ากันใหม่เนาะ <laughs> จั่งสิเว้าให้ฟังใหม่คลิปหน้า
น้ำฝนเพิ่นสิล้างถ้วยพี่น้องเอ้ยน้องคำเป็นมือกล้องเด้อบัดนี้ พอน้องไอคิวไปซื้อสไลด์ อากาศยามเช้าๆพี่น้อง
บอกไปแล้วบัดนี้ไปเฮ็ดเวียกไปอัน
อ่า
คนขึ้นขึ้นรถ
โอ้ พี่คนพื้นขึ้นโหลดพุ่นน่ะพี่น้องพื้นอยู่ไสอยู่หน้าอันอันนั้นพุอยู่บังลงศพพุ่นบ่
อืม แม่น
อ๋อ
ขึ้นเขาตัดไว้
<coughs> อืม เพิ่นก็สิ ไปส่งสการได้เนาะมื้อนี้
แม่นไปหาบาทเลย
ส่งสการอยู่บ้านหนองบัวท่า เพิ่นก็ไข้พี่น้องเอ้ยเพิ่นไปซักวัคซีนเมื่อวาน เข็มนี้นะไผก็ซักไข้บ่เนาะหรือว่าแนวใดวะ
ขายไปก็ขาย ยาให้
โอ้ยามันแรง
แล้วบ้าวก็ไม่ขาย
อืม ไผแน่ซักเมื่อวานผู้น้อยบ่
โอ้ หมู
อืม
มันจะคืออะไร
อืม ไผซักก็ไข้พี่น้องเพราะว่ายามันแรงเนาะยาเข็มที่สามบ่
เออ
อืม ยาเข็มที่สามค่ะ ไผซักก็ไข้แล้วเพราะว่ายามันออกมันออกฤทธิ์ยี่สิบสี่ชั่วโมงบ่หรือแนวใด
อืมแม่น ปวดแขนสิเจ็บเมื่อคืน
โอ้เพิ่นปวดแขนพี่น้องเอ้ย จักซื้อว่าจั่งใดยาวัคซีนนี่
เอสตราเซเนกา
อืม
ขาต้นคือมา อะไร
อืม
มันเป็นหยัง
ย่าบ่ได้โทรมาบ่
โด
โอ้ ย่าเพิ่นทำเป็นทำงานพี่น้องเอ้ยรับจ้างคือกันอยู่ฝั่งไทยพู้นแหละ
ไปคิดมัน
รับจ้างขุดมันเพิ่นก็ ซุมเราก็รับจ้างอะเฮ็ดโลงศพไปอะนะโลงศพคันมีงานก็ปะได้ไป คันบ่มีก็บ่ได้ไปเนาะ
แม่น
ต่างคนก็ต่างเฮ็ดงานคือกัน
กินหนังก็เลย
พี่น้องเบิ่งรอบๆเรือนเนาะ พวก เพราะว่าขี้ฝุ่นมันนั่นลมมันสิอวยมาทางนี้ขี้ฝุ่นน่ะเต็มเบิดพี่น้องเอ้ย แถวในในเรือน เรือนก็ใกล้กับทุ่งนาใกล้กับหนทางอีก แต่กี้เรือนเพิ่นสิอยู่พู้นแหล้วพี่น้อง อยู่ทางวัดพู้นแล้วก็ เขาเจ้าให้มาปลูกอยู่นี่ก็เลยซื้อที่ดินอยู่ในนี้แล้วก็มาปลูก แต่ว่าหลายปีแล้วแหละเพิ่นก็พ่อน้อยคิวสอนให้ฟังอันนี้เนาะ เพิ่นเล่าให้ฟัง แต่กี้น่ะเรือนอยู่ในกลางบ้านพู้นเรือนเพิ่นน่ะ อยู่ข้างวัดอยู่ในกลางบ้านพู้น เพิ่นสิไปกึ่งไม้เพิ่นสิไปขนไม้พี่น้องเอ้ย
ก็กาวไว้หน่อย ไม่เป็นโลด
เต็มรถพู้นแหล้วเนาะ
อืมเป็นรถ
โอ้เขาเจ้าบ่ได้มีไม้เนาะบ้านหนองบัวเนาะ
อืม
คิดว่าเอาไม้กันในแถวบ้านเขาเจ้าได้
โย
คือว่าแหละบ้านมันใหญ่แล้วมันก็บ่มีไม้
เป็น
คือบ้านน้องคำน่ะบ่ได้อึดพี่น้องเอ้ยไม้ หลายโพด
ไม่ตาย
อืม
ไม่วิไม่
เอาไม้วิกบ่
ไม่ คนไปไหวแล้วจังสิได้โมมาอาบน้ำ จังสิได้ไปใหม่
แต่ว่าหนองบัวมันบ่ไกลเนาะ
อืม โมมาอาบน้ำกินข้าวจังได้ไปใหม่
แม่น เพราะว่าน้องน้ำฝนบ่ได้ค่อยเข้ากล้องนะเพราะว่าเพิ่นไปทางใหม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นไปเวียกไปหยังเพิ่นหั้นแหละ เราก็เลยกินข้าวแบบบ่บ่พร้อมกันหั้นเดะเราก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง บางทีเพิ่นไปหั้นไปนี่ บัดเราก็เลยกินข้าวก็บ่ได้ท่าเนาะเราก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งก็เลยบ่ได้เห็นเพิ่น ที่เพิ่นก็ขึ้นไปเลี้ยงแบ้ ขึ้นไปเลี้ยงแบ้เพิ่น
เอาเบ้
เฒ่าแบ้ แบ้ก็แล่นแต่นำคนนั่นก็ได้
<laughs> ขี่รถบอกว่ามันแล่นน้ำกลน
เว้าได้กะ
อืม
เออ
ลามไว้
สร้างมาเป็น
เร่งรถเร่งรถแบกกับยำ
<laughs> เป็นตาหัวเนาะเออสิคืออันอีกจักหน่อยก็เป็นอีฮวกอีกแหละ
ขี่รถคือห่วงจากทางว่ายำ
แม่น คันขี่รถแบบอีฮวกนี่ไปไสก็ไปนำคือแนวนี้น่ะชวนมันลงคลองสอนลงคลองอีฮวกนั่งหน้า แม่นั่งทางหลัง <laughs> ไปกินหญ้าบ่
อุ้มบ่ได้แล้วมันหุ่นเขาก็อุ้มขึ้น นางทางหน้า
อ๋อ มันบ่ได้ฮ้องบ่
จะเหมาะอยู่
โอ้ก็ดีแท้ว่ะ เฮ็ดใส่หม้ออีหยังซั้นน่ะ
จะเหมาะเราอยากมานำเลย
อืม เฮ็ดใส่หม้ออยู่บ่ พี่น้องคลิปนี้เราก็สิอำลาพาจากพี่น้องไปก่อนพี่น้องเอ้ย คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อสบายดีพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องคำนี่เด้อวิวก็บ่ค่อยขึ้นพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้เฮาสิไปถ่ายอยู่ไสเนาะ ย้านพี่น้องเบื่อน้องคำนั่นแหละสงสัย จักสิไปถ่ายอยู่ไสดี น้องคำกับแม่ลูกอ่อนพี่น้องเอ้ยก็ฝากเบิ่งฝากชมต่อไปน่ะเป็นกำลังใจให้น้องคำนำ <laughs> สบายดีพี่น้อง <laughs>